สวัสดีครับผม วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้ยังอยู่ในโครงซุปเปอร์ทูนะฮะ เราจะมาทำตัวตบข้างแบบที่ไม่ใช้ปีกของซุปเปอร์ทูนะฮะ ก็ทำตบข้างได้นะฮะ นี่นะฮะ แต่ล้อต้องเป็นล้อออฟนะครับ ถ้าล้อแคบก็จะยากนิดหน่อยนะฮะ ล้อออฟ ล้อแบบออฟหลังกว้างนี่ชัวร์กว่า ส่วนจะทำอย่างไรนั้นไปดูกันดีกว่า ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะหากันชนนะฮะ จะเป็น เอฟ อาร์ พี หรือ High Grade ก็ได้ แต่เราขอให้มีตัวรูสองรูนี้นะครับ รูสองรูนี้เท่านั้นนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำการเป็นตัวค้ำนะฮะ เป็นตัวยื่นสำหรับใส่ตัวคานนะฮะ อันนี้ที่มันยัดได้โดยที่มันมันไม่ต้องขัน เพราะว่าผมคว้านรูให้ใหญ่กว่านิดนึงนะฮะ เป็นรูประมาณ สองมิลนะครับ สำหรับตัวโครงนะฮะ ซุปเปอร์ทูนะครับ ป้องกันการหัวน็อตพังนะฮะ ไม่ต้องขัน ไม่ต้องออกแรงเยอะนั่นเอง อันนี้แต่ถ้าคว้านอย่างนี้แล้วจะไม่สามารถใช้กับพวก standard ได้นะครับ J only นะฮะ J ครับ only อย่างเดียวนะครับ แล้วเราก็ขันด้วยน็อตกันคลายหรือล็อกนัทนั่นเองนะฮะจากนั้นทำไงต่อก็คือเราจะใช้ไม้ติ่มนะครับ จะเป็นไฮเกรดหรือ เอฟ อาร์ พี ก็ได้นะฮะ อันนี้จะให้เทียบดูคร่าวๆนะครับ ความยาวของไม้กับรูน็อตจะพอดีกันเลยนะฮะ แล้วก็ล้อเนี่ยจะต้องเป็นล้อ เป็นล้อแกนยื่นนะครับ ล้อออฟเท่านั้นนะฮะ จากการเทียบกันก็ความยาวจะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับทีนี้ทำยังไง ทีนี้เราก็เนื่องจากว่ามันติดตัวโครงด้านหลังนะฮะ นี่นะฮะ เราก็จะทำการคว้านออกนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ส่วนตรงจากใต้รูนี้นะฮะ ยาวมาจนถึงส่วนตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการมาร์กไว้นะครับประมาณนี้นะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะเจียกัน หลังจากเราทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ จะใส่ได้แบบ ชิดรูสองรูนี้นะฮะ โดยไม่ติด แล้วนะครับ เพราะว่าเราทำการหลบตัวด้านโค้งนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับ ทำการหลบเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่นะครับ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรา เตรียมปีก เอ อาร์ นะฮะ ปีก อาร์ เราจะไม่ใช้ด้านหัวปลาย แต่เราจะตัดเฉพาะเอาส่วนตรงนี้นะครับ สามรูนี้ออกนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดเลยนะครับ นี่นะฮะ พอตัดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เราก็จะมา ทำการประกอบ ส่วนหางก่อนนะครับ อันนี้เทียบก่อน จะเป็นประมาณนี้ เราก็ทำการประกอบเลย อันนี้จะไว้บนหรือไว้ล่างก็ได้นะฮะ ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราก็ ผมเอาไว้ล่างเลยนะ อันนี้ผมก็ล็อกด้วยล็อกนัทนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ จัดการใส่ตุ้มนะฮะ ก็จะได้ข้างหนึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วทำยังไงต่อ ทีนี้เราก็ใช้ตัวน็อตประมาณ ห้า ประมาณ แปด มิลนะฮะ ก็ใส่เข้าไปที่รูตรงนี้นะครับ สองอันเลยนะครับ ตามด้วยบูทรองนะฮะ บูทรอง นี้นะครับ ใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ เห็นสองรูนี้ใช่ไหม ก็ยัดไปเลย ทีนี้ด้านข้างก็งัดขึ้นมาให้ตัว อันนี้นะฮะ ส่วนโครงที่สำหรับ ติดตั้งปีกของ Super ทู นะครับ ลองไว้นะฮะ ลองไว้อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ทำการล็อกด้วยล็อกนัท นะครับ เรียบร้อยนะฮะ จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้เสร็จเลยนะ โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ สำหรับทำปีกข้างนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็ประกอบกับตัว body นะฮะ ไม่โดนนะครับ นี่นะฮะ ไม่โดน body นะครับ ก็ ไว้เป็นตัวเลือกเนาะ สำหรับใครที่อยากจะแต่งรถนะฮะ อันนี้แนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นี้ผมก็ถ้ากันชนหลังรู้สึกว่าตัวมันติ มันติพวก อ่า ไอพวกกันชนมันติประจำปีรู้สึกจะมีแบบนี้เหมือนกันที่ว่าเป็นรูน็อตสองอัน แต่ว่ามันจะมีเพิ่มเติมมาคือจะมีตัวยื่นนะฮะ ด้านนี้นะครับ ก็สามารถใช้ติดตั้งเบรกได้นะฮะ หรือ ตรงนี้ก็ติดตั้งได้ก็คือว่าอาจจะใช้ตัวเนี้ย สองรูหน้าเนี่ย นะ ก็ สามารถยื่น เป็น เป็นการแขวนในตัวได้ แล้วก็ติดเบรกไปด้วยได้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะติดได้แหละผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไร นี่นะฮะ ได้อยู่นะครับผม น่าจะได้ เนี่ยประมาณนี้ ติดได้อยู่ พอดีรู แต่จะชิดล้อไปหน่อยอาจจะต้องปาดนะฮะปาด เอาตะไบเอาอะไรก็ได้ปาดตรงนี้ออกนะครับเพื่อหลบเพื่อไม่ให้มันโดนล้อนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นคานตบหน่อยๆนะฮะ แต่ก็ตบไม่ได้ดีหรอกแต่ก็พอได้นิดนึง โอเคสำหรับคลิปนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็น่าจะเป็นซุปเปอร์ทูเหมือนเดิมนะฮะแต่จะเป็นอะไรก็ไปลุ้นกันนะครับผม โอเค ชอบถูกใจกดสนับสนุนได้นะฮะมีปุ่มสมัครสมาชิกอยู่ ใต้คลิปค่ะสำหรับช่วยผมค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรไว้แต่งให้เพื่อนๆดูนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ